เอาใหม่ดิใช่ใช่มันใช่ถี่ได้ไหมวะ เฮ้ยนี่ไง <laughs> สวัสดีเพื่อนสวัสดีเฮ้ยเราเป็น บี หนึ่งบีสองอะ
ผมไม่รู้จักคุณนะ
เฮ้ยเราเราไปหาเหยื่อดิเราวิ่งไม่ได้นะอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง <laughs> ไปหาเหยื่อก่อนไปหาเหยื่อก่อนนี่นี่นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอาแล้วมัน หาย
เราต้องแปลงตัวเป็นตัวเดียวกันปะ มันเป็นฝาแฝดแล้ว
แปลงตัวไม่ได้
ไม่ได้แล้วเหรอโอ้ยเฮ้ย
ขอที่ที่นี่เพื่อนเอา
เอ้า
กูกำลังจะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาด่านกันเอาเอาด่านไหนดีวะ เอ้าทำไมกูมาคนเดียว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่กูต้องรอมันอีกใช่ไหม ไปก่อนงั้นนะ แถวนี้ใกล้ๆ ไปเท่ๆ เรียบร้อย โอ้โหรถมาก็อย่างช้านะครับ
หรือตัวเหี้ยหรือเต่าอะไรวะ
<laughs> อ๋อกูลงไปแล้วนะเมื่อกี้เออ เฮ้ยหวัดดีเพื่อนกฐินลงบ้านมึงแล้ว
กูเดินเร็วกว่าเขาเนี่ย
โอ้ กูไม่น่าใช่ละกฐินลงกูมากกว่า มาดิ เออ ตาเอ๋
เดี๋ยวมึงเอาชั้นล่างกูเอาชั้นบนใช่
เรียบร้อยแล้วข้างข้างหลัง
เฮ้ยยิง ยิงกูเออยิงโดนเฉย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูตกใจ
ใครมันทำอะไร ไป ไปละพวกมึงนโปเลียนบ๊ายบาย see you มา
เราโคตรเท่เลย แบบว่า เฮ้ยมึงเปิดมึงยิงแสกหน้า
มาดิ <laughs> มาดิอ่ะ ไอ้ที่มึงเดินผ่านไปได้ไงมึงมาเอากูอ่ะ
อุ้ย
กูมาแล้ว
เชี่ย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 โคตรเก่งเลยอ่ะ
ที่เราแม่งใส่บูอ่ะ พี่แล้วกูเอา
ดีอ่ะ
เอา เอาไอ้นี่มาทำไมวะ ชุดสเตลมาทำไมวะ
แม่งเคาน์เตอร์โคตรดีอ่ะกูบอกเลยโอ้โหเหี้ยมาเป็นขโยง
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห
มาเป็นขโยง
ปล่อยกูไปเถอะ
มึงดูในแบบมึง
Surprise, motherfucker.
มึงดูในแบบ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เว้ย เนี่ยครับมา
เย้ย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 อะไรน่ะอะไรน่ะโอ้โหมันมาแล้ว มาแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูยิงดอกเดียวแม่งตายหมด
อู้อู้อู้ เออ
ไอ
ขี้เดาครับฝึกขี้เดาอย่างเดียว
อะไรไงเจอ วิ่ง คุณ
stealth หน่อยแล้วกันตรงนี้
เดี๋ยว stealth stealth
โอ้ยเหี้ย <laughs> มึงใจเย็นดิ
โอเค stealth
เอาอะไรของกูวะ
เอาโอเค อะไรเนี่ย
โอ้โหแค่นี้ไม่ได้เลยมันไม่รู้เลย
ใช่กูคือกูทำไม่ได้แต่ มาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเดี๋ยวยังไงดีเดี๋ยวดู
มึงไป steal steal ไอ้ตรงหน้าเราก่อนได้ไหม
ดู อยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้น มึงวิ่ง
เยี่ยมไปไม่ได้มันเห็น
ไม่ใช่นี่กูหมายถึงฝั่งนี้
อ๋อ
เดี๋ยว
มันเห็นมึงไหมเมื่อกี้ เหี้ยเพื่อ
โอ้โหมึงดู
มาแล้วมาแล้วจัดเปิดเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยสรุปจะ stealth ไม่ได้ stealth ไอ้เหี้ยเอ้ย
เจอ stealth แล้วตอนแรกของมึง ไปแยกย้ายกัน
ไม่ได้ stealth เรา steal แทน
เอ้ยมันแตกแถวพอดี
มีตัวหนึ่งข้างล่างเรา หน้าข้างล่างอ่ะเฮ้ยต่อหน้าต่อตา
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย มึงดู มึง
อะไร
เมื่อกี้กูกระโดดลงมากูติดขอบอะแล้วมันก็กระโดดลงไป แล้วกูเสียเลือด
Nope. ไอ้เหี้ยไม่โดน Nope. เอ้าไม่โดนได้ไงวะ เดี๋ยวนะ
มึงอะไม่แม่นเลย
เออ เอ้ามันต้องโดนแล้วเมื่อกี้
มึงยิงแล้ว
เราเอาเป้าหมายก่อนเป้าหมายอยู่นู่นมึงอย่าตรงนี้ทำไมวะ
เดี๋ยวคิวสองตัวนะ ใช่ใช่ เออว่ะ
<laughs> ไปดิเหี้ย
ไม่กูอยากเคลียร์ มันเดิน
โอ้ยเหี้ยเหี้ยมีคนแถวนี้
เห็นไหมกูว่าเดี๋ยวมันจะเดินมาเดี๋ยวไอ้เชี่ยเชี่ยเนี่ยไปเคลียร์ที่เดิมก่อนเคลียร์ที่เดิมเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปไม่ได้ตอนนี้ <laughs> มันเห็นมึงมันเห็นมึงมันเห็นมึง
ยาวๆเล่นสาย stealth
เดี๋ยวกูทำภารกิจก่อนแล้วกัน ทำภารกิจอยู่โอเคกูรู้มาละ
เดี๋ยวกูรอมันให้
เฮียนั่น วิ่งใส่เลยแล้วกัน มา
เราต้องไปคิว โอ้โหรายชื่อ ของ นะ เฮ้ยกูขอ stealth ว่าตอนนี้ตอนนี้ขอ stealth
คือมึงต้องทำความเข้าใจคือ
ขอเล่น
อุ้ยเฮียละกูมาผิดทาง
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันเรามาอยู่เดี๋ยวไอ้สัส กูขอ
โอเคโอเค
อันนี้นี่ เดี๋ยวกูเคลียร์เคลียร์กันเคลียร์
เคลียร์ข้างบนก่อนมึงเคลียร์ข้างบนกัน
เราจะ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูชี้ให้ดูนี่ตรงนู้นน่ะเห็นป่ะเห็นไหมชี้ให้ดูเห็นป่ะ
อ่ามันมีตัวหนึ่ง
มีตัวนี้กับตัวนู้นใช่ไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงให้มึงอ่ะอ้อมไปทางนู้นเอออ้อมใส่ตัวเนี้ยเดี๋ยวกูจะใส่ตัวนี้แล้วก็ ใช่ป่ะเนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็ตัวนี้กูจะเล่นสองตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ส่วนมึงอ่ะไปเก็บ
โอเคเข้าใจเข้าใจเก็ตละ
แต่รอสัญญาณกูก่อนมึงวิ่งไปรอเลยแต่รอ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออต้องโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นว่ามันมีมีสามตัวใช่ป่ะ
แค่มีสามตัว
ไอ้เหี้ยตอนแรกรู้ว่ามีสองตัวเดี๋ยวกูคิดเหี้ย
เพราะว่ามุมมุมเราไม่เห็นไง
ร้อย มึงมึงฆ่าไอ้ตัวนู้นเลย
โอเคโอเคโอเคเข้าใจละ
ตัวที่อยู่ใกล้มึงฆ่าเลยฆ่าเลย เลยฆ่า
มีตัวเห็น ตัวเห็นเลย
ไอ้เหี้ยทาง
ฝั่งฝั่งนู้นเห็นฝั่งนู้นเห็น
เหี้ยหลบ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 เหี้ยหลบหลบ
ลงก่อนลงก่อน
หลบไม่ทันไอ้เหี้ยมันเยอะที่หายเลย
โอ้มันใกล้อยู่มัน
เราพยายาม alert แต่ไม่ alert มาก จะ alert ไม่ไม่เอา alert มาก
เฮ้ยมันเอ้าไอ้เหี้ยมันอยู่ในนี้เอง
ใช่ ใช่มันอยู่ในเครื่องในแต่เราอยาก จะลองเล่นเกมแบบ
ไม่กลัวตัวตัวเนี้ยตัวซ้ายมึงอะ
มึงจะเอาตัวไกลสุดปะ
ซ้ายมึงอะมึงเห็นไหม เนี่ยเนี่ยมึงเห็นกูไหมเออ
ไม่เออเอาซ้ายมือก็ได้
ใช่
ไม่ไม่ถ้ามึงเอาซ้ายมือ
อ๋อมันจะมีตัวกลางที่เห็นใช่ไหม
นู่นมึงเห็นตัวไกลสุดไหมตัวไกลสุดเลยอ่ะตัวที่อยู่ที่ไกล
เห็นละเห็นละ โอเคเดี๋ยวคือให้กูไปเอาตัวไกลสุดถูกไหมแผนมึงอะ
ตัวที่อยู่ ใช่ใช่ เอามึงเอาตัวไกลสุด
สัญญาณ
เอาเลย
สัญญาณโอเค
มึงอาจจะได้เลยไม่มีคนเห็นกูว่า
เห็นนี่
มีเราเห็นป่ะเอาเนี่ย
มีมีมีตัวตัวมึงอะ
โอเคโอเคเอาเอาเลยมาเอาตัวใกล้ตัวเนี้ย
เอาตัวกลางดิ
ตายไม่ตายสโมกหมดแล้ว
กูตัวกลางเอง
เอามันเอามันเออเอ้ยเหี้ยเกือบไม่
ร้อย
ทีนี้เรามาเคลียร์ด้านล่างกัน อยากลองเล่นโซ่
อะไรนะอะไรนะ
มึงเอาตัวอ้วน เอาเลย
ตัวอ้วนต้นอ้วนไหนวะ
ตัวอ้วนตัวอ้วนเอาเลย
อ้วนนี้
เอาเลย เดี๋ยวเอาตัวเออโอเค
ร้อยละ สวย
โอเคสวยสวย
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นกลัวตัวนี้ละ
นั่นแหละมึงเอาตัวนั้นเลยมึงเอาตัวนั้นเลย
ร้อยบาท
เคลียร์ โอเคขึ้นมาขึ้นมาวางแผนใหม่ ไม่ใช่ไม่ต้องประสานงาน
ตัวนึงกำลังปีน
มันไม่มีตัวดูว่า โอ้ยเหี้ย
กูก็เสียวเลยเวลาแบบลงไปข้างในแม่งสองตัวข้างนอก
โอ้โหเหี้ยชิบหายมันไม่เอาสองตัววะ
มีมีคนเดินมา ตัวอ้วน
มา
ไม่น่าเห็นนะ
เนี่ยคือ กูจะกด
มันเห็นมันเห็นศพละ
ค่าสองเว้ยแต่มัน มันไม่เห็นกูมันก็ขึ้น งั้นมึงเก็บมันเลยเก็บมัน
กลัวมัน เรียบร้อย เรียบร้อยละ
โอเคเรียบร้อยละเดี๋ยวมึงอย่างนี้นี่ไป
โอเค
ค่าอีกตัวหนึ่งตรงนี้มันจะเห็นปะวะตัวเนี้ย กูว่าไม่เห็น มานี่มาเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นสองตัวนี้ปะ
มันทำเบาอยู่ แป๊บนึงนะ
โอเคกูเอาก่อนได้เลยเพราะกูอยู่ข้างหลัง
กูได้ละ มีมีตัวเห็นกู ตัว
โอเคเฮีย
ข้างบน
ถอยไปหลบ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  มึงเห็นตัวซ้ายที่
อ๋อมีมีตัวใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้เห็นกู
ตัวใส่หมวกวะตัวใส่หมวกกูออก
ตัวถือตะเกียง ใช่ใช่ใช่
ไปเลย หามุม
มันจะมีเห็น
เดี๋ยวกูเอาตัวเอ้ยเดี๋ยวเอาตัว
ตัวเห็นปะ เออมอตัวตัวขวานะโอเคหนึ่งสองสาม
มาเออเอาตัวซ้าย ไปเลยมึงไปก่อนกู
ตาย
เยี่ยม ได้แล้วแต่กูจะลอง ลงฝั่งนี้
โอ้มีตัวอ้วน
มึง คิวตัวครับ
คิดถูกแล้วพลิกข้างหลัง คิวตัวอ้วนแล้วกัน
มึงคิวตัวข้างล่างมา เนี่ย ขึ้นมาอีก
มีตัวข้างนอกตัวหนึ่งแล้วก็
เตรียมกระโดดชาร์จได้เลยว่านะ มึงจะได้ตัวไหนก่อนวะ
คือถ้ากูคิวตัวหอกเนี่ย
ถ้ากู
ไอตัวนั้นเห็นแน่นอน
เอ้ยไม่เป็นไรมึงคิวตัวหอกกูคิวตัวตัวตัวเล็กไม่คิวตัวทอง
โอเค โอเคโอเค
เก็ตปะ
เก็ตละ
เก็บตัวทองไว้เล่น เอาเลยเลย เอาเลย ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค
<laughs> สรุปรู้ตัวกันหมด
เฮ้ยแต่แต่มันตายแล้วตายแล้ว โอ้ยตัวทองเล่นตัวทองเก่ง
เอ้ยเอาเรื่องนะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง แหม
ดู
ไม่เสียดายที่ได้ชื่อว่า leader นะมึงเนี่ย
ไอ้ตาย
มึงคุ้มละ
เหี้ยแต่ เฮ้ยแต่กูว่ากูว่า stealth เออ stealth ก็สนุกอยู่นะมึงมึงสนุกไหมกูว่ากูสนุกแต่กูไม่รู้มึงสนุก
สนุกสนุก เออโอเค
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่วันหลังพักผ่อนกัน
โอเค พักผ่อนกัน
คนป่ามึงกูว่ามึงควรเปลี่ยนเป็นแบบนักรบนักรบของพันธกิจไหมหรือว่าอะไรดี
โอเค
อะไรที่มัน โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะ
โอเคเจอกันเจอกัน โอเค ก็นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ อี พี แรกนะครับผมก็จบไปได้ด้วยดีนะ ก็ stealth อย่างมันเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อย บ้างนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ โอเค ก็เกมนี้ก็เกมเก่าแล้วตั้งแต่ สองพัน เท่าไหร่ สิบสี่ นานมากครับ ก็โอเคฮะเดี๋ยวเจอกัน ถ้ามีโอกาสเล่นเกมกับเพื่อนเดี๋ยวเอามาลงอีกนะครับ See you ฮะ ทำไงดี ซี ยู มันต้องแบบ นี่ เจอกันครับ <laughs> เอาใหม่